สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นทีวีอุบลประจำวันพุธที่ 2 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 วันนี้พบกับดิฉันพิษณีบุญญาการจนรักษ์ค่ะ นายชาญชัยงามเจริญผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 จัดพิธีวันคล้ายวันสถาปนากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและนำพนักงานราชการใหม่ตำแหน่งพนักงานพิทักษ์ป่าจำนวน 63 คนให้คำสัตย์ปฏิญาณในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและซื่อตรงต่อวิชาชีพและขจัดขัดขวางขบวนการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าทุกรูปแบบและสรุปผลการปราบปรามกวาดล้างขบวนการลักลอบตัดไม้พยูงได้ผู้ต้องหาและไม้ของกลางเป็นจำนวนมากค่ะ เมื่อวันที่ 2 ตุลาคม นายชาญชัยงามเจริญผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 และผู้อำนวยการส่วนทุกส่วนเข้าร่วมพิธีวันคล้ายวันสถาปนากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและนำพนักงานราชการใหม่ตำแหน่งพนักงานพิทักษ์ป่าจำนวน 63 คนจัดพิธีให้คำสัตย์ปฏิญาณเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และแสดงความเจตนารมณ์ร่วมกันในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและซื่อตรงต่อวิชาชีพและขจัดขัดขวางขบวนการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าทุกรูปแบบโดยไม่หวั่นต่อผลประโยชน์ในทางมิชอบหรืออิทธิพลใดๆนอกจากนี้ยังได้สรุปการปราบปรามขบวนการลักลอบตัดไม้พยุงและไม้อื่นๆปีงบประมาณพุทธศักราช 2556 ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2555 ถึงเดือนกันยายน 2556 ในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 ประกอบด้วยจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดยโสธร และจังหวัดอำนาจเจริญ รวม 954 คดี ผู้ต้องหา 783 คน แยกเป็นคนไทย 392 คน กัมพูชา 369 คน คนลาว 22 คน ไม้ของกลางจำนวน 8,783 ท่อนต่อเหลี่ยม ปริมาตร 483.02 ลูกบาศก์เมตร อุปกรณ์ในการกระทำผิดประกอบด้วย รถยนต์ 46 คัน รถไถนา 18 คัน รถยนต์ 53 คัน รถเข็น 118 คัน ล้อเข็น 128 คัน เลื่อยโซ่ยนต์ 92 เครื่อง เรือ 9 ลำปืน 71 กระบอก เครื่องกระสุนปืน 561 นัด โทรศัพท์มือถือ 37 เครื่อง และอื่นๆอีกมากมาย ทั้งมีดขวานจอบเสียมรวม 1,647 อัน มาต่อกันที่ข่าวมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะก็ได้ร่วมพิธีเปิดนิทรรศการถาวรเฉลิมพระเกียรติศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและภูมิปัญญาท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ รองศาสตราจารย์ธีรพลบันสิทธิ์รองอธิการบดีฝ่ายบริหารและชุมชนสัมพันธ์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์อินทิราซาฮีรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมเข้าร่วมพิธีเปิดโครงการนิทรรศการถาวรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณอาคารเทิดพระเกียรติศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและภูมิปัญญาท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีค่ายสรรพสิทธิประสงค์โดยรับเกียรติจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีเปิดทั้งนี้ชมรมนักศึกษาวิชาทหารมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้นำนักศึกษาจำนวน 22 คนเข้าร่วมเป็นมัคคุเทศก์และแนะนำข้อมูลรายละเอียดนิทรรศการต่อท่านประธานและผู้เข้าร่วมงานในครั้งนี้ ในส่วนของพื้นที่จัดแสดงนิทรรศการถาวรเฉลิมพระเกียรติภายในอาคารซึ่งแบ่งเป็น 10 ห้องโดยนำเสนอข้อมูลนิทรรศการและสื่อมัลติมีเดียเกี่ยวกับพระราชประวัติพระราชกรณียกิจในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อประชาชนชาวไทยตั้งแต่สมัยขึ้นครองราชย์จนถึงปัจจุบันซึ่งศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและภูมิปัญญาท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีเป็นศูนย์ต้นแบบด้านการจัดทำนิทรรศการเชิงอนุรักษ์และประหยัดพลังงานเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดอุบลราชธานีในบริเวณศูนย์ยังมีพื้นที่ให้บริการจัดอบรมสัมมนาสถานที่พักแรมและเฮือนอีสานโบราณแปลงเกษตรสาธิตทฤษฎีใหม่ให้นักเรียนนักศึกษาตลอดจนผู้สนใจได้ศึกษาเรียนรู้อีกด้วยค่ะ นักศึกษาการตลาดมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีสุดเจ๋งนะคะเชิญคุณตันอิชิตันบินตรงแนะนำการตลาดไม่ตันแซบๆมันๆกับอิชิตันค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยนักศึกษาสาขาการจัดการตลาดคณะบริหารศาสตร์รายวิชาหัวข้อพิเศษทางการตลาดจัดสัมมนาให้ความรู้ทางด้านการตลาดและพัฒนาไปสู่การเรียนรู้แก่นักศึกษาและผู้สนใจโดยจัดเวทีทอล์กโชว์ณโรงละครคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยรับเกียรติจากคุณตันภาสกรนทีหรือตันโออิชินักธุรกิจชื่อดังผู้ประสบความสำเร็จในชีวิตและประสบการณ์การทำธุรกิจกลุ่มธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มภายใต้หัวข้อการตลาดไม่ตันแซบแซบมันมันกับตันอิชิตันซึ่งได้รับความสนใจจากนักศึกษาบุคลากรนักธุรกิจขนาดย่อมและประชาชนทั่วไปสานใจเข้ารับฟังกว่า 500 คน อาจารย์ชวพรสุภสารอาจารย์ที่ปรึกษารายวิชาหัวข้อพิเศษทางการตลาดกล่าวเพิ่มเติมว่านับว่าเป็นโอกาสที่ดีแก่นักเรียนนักศึกษาผู้ประกอบการได้รับฟังข้อมูลประสบการณ์ตรงจากคุณตันภาสกรนทีเหมือนเป็นการเพิ่มพลังจากคนที่ล้มและประสบความสำเร็จขึ้นได้ในช่วงชีวิตเติมพลังการตลาดเสริมพลังเขี้ยวเล็บ SME และนักศึกษาเข้มแข็ง SME แข็งแรงประเทศไทยแข็งแรงนั่นคือความสำเร็จในชีวิตค่ะ ถอยรถใหม่รับจ้างขนไม้พยูงโดนรวบอ้างรับจ้างเที่ยวละ 10,000 บาทเพื่อหาเงินส่งลูกเรียนอาศัยช่วงที่เจ้าหน้าที่กำลังช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะลักลอบขนไม้พยูงจำนวน2คันรถออกจากป่าสงวนแห่งชาติเตรียมขนส่งขายฝั่งประเทศเพื่อนบ้านค่ะ เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมพลตำรวจเอกสุนทรแท่นประดิษฐ์ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดน 22 อุบลราชธานีรับแจ้งจากสายลับว่ามีกลุ่มลักลอบตัดไม้กำลังขนไม้พยุงออกจากป่าสงวนแห่งชาติดงนาทามเขตหมู่บ้านนาโพกลางตำบลหนามแท่งอำเภอศรีเมืองใหม่ผ่านตามเส้นทางยุทธศาสตร์สายเขมราชโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีจึงสั่งการให้พลตำรวจโทขวัญชัยสิงห์อ่อนผู้บัญชากองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 227 นำกำลังออกสกัดกั้นพบรถยนต์กระบะยี่ห้อมาสด้าสีบรอนซ์สภาพใหม่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนวิ่งสวนมาด้วยความเร็วสูงบนถนนยุทธศาสตร์ตามที่ได้รับแจ้งจึงกลับรถไล่ติดตามทันไปที่บ้านผาซันตำบลสำโรงอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีโดยเจ้าหน้าที่ได้วิทยุสกัดนำรถเข้าขวางตรวจยึดและจับกุมนายบัวกันภารเวศอายุ 45 ปีคนขับและนายวันดีพิมพ์วงอายุ 38 ปีเป็นคนบอกเส้นทาง ต่อมามีรถกระบะยี่ห้ออิซูซุสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนบรรทุกไม้พยุงเต็มคันรถวิ่งผ่านเข้ามาเจ้าหน้าที่ได้ส่งสัญญาณเพื่อเข้าขอตรวจค้นแต่รถคันดังกล่าวไม่ยอมหยุดกลับวิ่งเร่งความเร็วขับหลบหนีไปอย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่ไล่ติดตามไปทันคนขับรถเห็นจวนตัวจึงจอดรถวิ่งหนีเข้าป่าข้างทางหลบหนีไปได้จึงได้ทำการตรวจยึดนำของกลางมาตรวจสอบที่กองร้อยตชด227เขมราชพบรถทั้งสองคันขนไม้พยุงรวมทั้งสิ้นจำนวน57ท่อนต่อเหลี่ยม จากการสอบสวนผู้ต้องหารับว่ามีนายทุนว่าจ้างให้ขนไม้พยุงออกมาจากสัตว์ป่าสงวนแห่งชาติดงนาทามแล้วนำไปส่งที่ท่าข้ามแม่น้ำโขงบ้านคันพลานตำบลนาตาลอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีโดยหากไม้ถึงท่าน้ำจะได้รับค่าจ้างจำนวน 10,000 บาทโดยตนได้ใช้รถยนต์ของตนเองเพิ่งจะออกมาใหม่ยังไม่ถึง3เดือนเหตุที่ต้องเสี่ยงทำเพราะต้องการเงินส่งให้ลูกเรียนซึ่งกำลังเรียนอยู่ในระดับปริญญาตรีเจ้าหน้าที่จึงได้จับกุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรโพไซเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ค่ะและก่อนจะจากกันวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปชมข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันพุธที่ 2 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 สำหรับวันนี้ดิฉันพิษณีบุญญาการจนรักษ์และทีมข่าวท้องถิ่นทีวีอุบลต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ พยากรณ์อากาศประจำวันพุธที่ 2 ตุลาคม 2556 จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองกระจายประมาณ 40% ของพื้นที่ ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 23 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:45 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:47 น.
หนูเปลี่ยนเป็น วีเคเบิลแล้วค่ะ
ผมเปลี่ยนเป็นวีเคเบิลแล้วครับ
เปลี่ยนเป็นวีเคเบิลครับ
เปลี่ยนเป็น วีเคเบิลค่ะ
พวกเราเปลี่ยนเป็นวีเคเบิลแล้วครับ
วันนี้ชาวอุบลเปลี่ยนเป็นเคเบิลที่ได้รับการตอบรับเร็วและแรงที่สุดคุ้มกว่า ด้วยช่องสัญญาณคุณภาพกว่า 93 ช่อง พร้อมลาลิก้าสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และลีกชั้นนำมากมาย เพียง 350 บาทต่อเดือนเท่านั้น ค่าติดตั้งฟรี V-Cable สมัครวันนี้ที่ 045 281 111-5 และ 045 321 567
พร้อมแชร์ประสบการณ์ใหม่ CTH Broadband TV ครบทุกความบันเทิงกว่า 140 ช่อง และช่อง HD ถึง 31 ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
CTH. We share.
ติดตั้งวันนี้ดูฟรี 1 ปีถึง 31 สิงหาคมนี้เท่านั้น
All right.
ปรากฏการณ์ใหม่ พร้อมแล้ว CTH Broadband TV พร้อมแชร์พรีเมียร์ลีกสดๆ ตลอดฤดูกาล ครบทุกความบันเทิงสำหรับทุกคนในครอบครัว ด้วยช่องคุณภาพระดับโลกกว่า 140 ช่อง และช่อง HD มากถึง 31 ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่า เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
CTH. We share.